สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ค่ายโคเพชรพญาวันนะครับ ตัวนี้ติดอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่เจ้าโอ
ชื่อลังสาดตะวันฉาย หรือว่าไอชาเย็น
ครับ ค่ายโคเพชรพญาวัน
ครับ
นะครับ ตัวนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
ประมาณ6 ปีแล้วครับ
6 ปี ชงชนเป็นยังไงครับ ฝีมือ
ชนเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆตัวนี้เป็นวัวมาจากที่ไหนครับ
ฝีมือ เป็นงวนนำเข้ามาจาก
มาจากจังหวัดอะไรพี่
ทางใต้ครับ จังหวัด
พอรู้ไหม
มาจากไอ้นครครับ
นครศรีธรรมราชเนาะ ครับผม ล่าสุดวางได้กี่นาทีครับ
30ครับ
30เลย แล้วก็เดิมพันเท่าไหร่ครับพี่
ข้างละ50,000
ตัวนี้ชนน้อยข้างละ50,000เนาะ
ครับ
นี่รูปลักษณ์สวยครับ สีลังสาดครับตัวนี้ ตัวนี้ชนวันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้ชวนวันที่21ครับ
วันที่21นะครับ
ครับ
พฤศจิกายนชนข้างละ50,000นะครับ ตัวนี้สวยเหมือนกันหล่อดี หล่อดี มาน้อยกี่วันแล้วพี่
เพิ่งมานอนได้ วันนี้วันที่2
วันนี้วันที่2
ครับ
โอ้โห เอาละครับ แต่ก็ไม่ห่างจากสนามมากนะครับ
ไม่ห่างครับกำลังสบาย
กำลังสบายกำลังดีเลยครับ เป็นส่วนตัวดีนะครับ ตรงนี้นะครับ เอามีอะไรฝากถึง FC ตัวนี้ไหม
ก็ฝากถึง FC ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับ
จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมเจ้าอะไรนะพี่
ชาเย็น
ชาเย็นนี่นะครับ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวไปดูคู่ชนกันนะครับ
ครับ
นู่นดูกล้องเขา
<laughs> ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ คู่ชนของค่ายเพชรพญาวันนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
ไหมสิงโตทอง
ครับค่ายอะไรครับ
สามพี่น้องสอบุญชู
ครับผมมาจาก
มา
บ้านอะไรรู้เต่าไหม
บันห้วยทรายดูเต๋าห้วยทรายดูเต๋า
บ้านห้วยทราย ตำบลอะไรครับ
น้ำไก่
นาขุนไกรศรีสำโรงอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ตัวนี้ศรีสำโรงส่งเข้าประกวด ตัวนี้ชนกี่ครั้งนะครับ
ชนสองหนสองครั้งครับ
2 ครั้งนะครับ อายุประมาณกี่ปีครับตัวนี้
ประมาณ12 ปี
ตัวนี้12 ปีเลยนะครับ เป็นลูกวัวพ่อคือตัวไหน
พ่อมันไอ
ไหมจอมขวัญนะนี่ตัวนี้เป็นลูกของไหมจอมขวัญตัวดีตัวดังของบ้านสวนนะครับ
ของ หมายจำควัน
ตัวนี้ชนวันที่เท่าไหร่ครับ
ที่21รอบบ่าย
21 รอบบ่ายนะครับ ตัวนี้ฟิตซ้อมดีไหมพี่ ปั้มวางดี
ดีปั๊มดี
เนาะ
วางดี
ครับ ประมาณกี่นาทีที่ฟิตซ้อมล่าสุด
35
อ๋อชนแบบไหนครับทางชน
มันบอกไปเรื่อยๆอ่ะ
ไป
<laughs> ตายไปเรื่อย
<laughs> นี่สไตล์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวนี้ ไหมสิงโตอะไรนะ
ไหมสิงโตทอง
ไหมสิงโตทองครับผมตัวนี้น่าติดตามนะครับ ความมั่นใจพี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100% เลยครับ
ครับผมมีอะไรฝากถึง FC ไหมครับ
ฝากติดตามด้วย
<laughs> โอเคนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ